เลยถ้าในที่ที่ข้างของกศนเขาวางข้อมูลอยู่แล้วอะค่ะที่ว่าในหลักสูตร
เช็คดูบิลเหรอ ให้ทุกคนเลยเหรอหรือว่า
วิชายังไงแต่ว่า
ของใคร
มีเอาไปจั่วเอาเองแล้วกัน
คอนเทนต์เฉยๆในกิจกรรมในคลิปว่าจะให้เด็กเขารู้สึกสนุก
โอเคส่งมาให้
เรียนรู้ในคลิปสนุกแล้วก็เกิดการเรียน
ม่อนแสนดีไม่มีของเปลี่ยนเป็น เป็นพระเจ้าสามฝั่งแกนนะครับ
อ๋อพระเจ้าสองฝั่งแกน
ครับ
ส่วนใหญ่เขาบอกว่าเมืองแกนนะคะถ้าแม่แตงนี่คิดถึงเมืองแกน
ครับวัดบ้านเด่นสวีศรีเมืองแกนครับผม
แล้วก็จะถ้าเป็นเขื่อนแม่งัดนี่ถือว่าอยู่เมืองแตงไหมคะ
ครับผมอยู่โซนเดียวกันเลยครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีลาบไก่สมหมายค่ะถ้าคิดถึงอาหารก็จะมีลาบไก่สมหมาย
เป็นธุรกิจที่เกี่ยว
อ่ามีอำเภออื่นไหมคะ อันนี้เผื่อว่าเป็นหลังจากที่เราได้ได้
ที่น่าสนใจมากเลยค่ะก็ต่อยอดได้ง่ายไม่ต้องทำใหม่เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว
มันสวยไม่ถึง
แต่ว่าในส่วนของการออกแบบที่เป็น
มันสวยอยู่ทุกวันนี้ไปเข้าร้าน
โครงสร้างคอนเทนต์แล้วก็
ให้ไปร้านรถความสวยเถอะ
มันสวยจากข้าง
แต่ว่าท้ายที่สุดสิ่งที่อยู่ในชุมชนมากกว่าคือสื่อการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดของผู้เรียนค่ะ
S ซีนที่หกคือกราฟิก ซีนที่เจ็ดก็คือถ่ายรูปวิดีโอของตัวเองจากคอมพิวเตอร์ของตัวเอง ซีนที่แปดเป็นกราฟิก ซีนที่เก้าถ่ายรูปจากมือถือ ซีนที่สิบตัวอักษร ซีนสิบเอ็ดถ่ายจากมือถือ ซีนสองถ่ายจากมือถือ ซีนสามตัวอักษร ซีนสี่จากหน้าจอคอม ซีนสิบห้าจากหน้าจอคอม สิบหกตัวอักษร สิบเจ็ดถ่ายเอาจากที่เขาไปดับไฟมาสิบแปดดับไฟมา สิบเก้าก็เอาวิดีโอที่เขาถ่ายไว้
อธิบายแล้วไม่ใช่เหรอ
ยี่สิบก็คือปิดด้วยกราฟิก
แต่ประเด็น
ยี่สิบเอ็ดก็ selection แต่อ๋อยี่สิบเอ็ดซีนก็จะมียี่สิบเอ็ดซีนในหกสิบวินาทีนะครับทำแบบนี้ยากมาก อันนี้อันนี้ผมทำมาแล้วผมทำในผมทำในคอมพิวเตอร์ ผมไม่เจอ CapCut ไม่เจอกับแอปแอปใน CapCut พอเจอปุ๊บโอ้โหทุกอย่างง่ายหมดเลยนะครับอ่ะต่อไปนะครับ นะครับอ่ะหรือแบบนี้เลย ทุกคนครับ ผมผมอยากให้ดูคลิปนี้อ่ะคลิปนี้เป็นเหมือนเราเล่าเรื่องอ่ะ เหมือนกับว่าคือผมเชื่อว่า ใครเป็นผู้สอนเนี่ยจะมีเทคนิคการเล่าเรื่องหรือว่าการสอนในประเด็นที่ที่เรารู้แล้วเราถ่ายทอดได้อยู่แล้วโดยธรรมชาตินะทุกคนคงจะถ่ายทอดได้อยู่แล้ว ดังนั้นมาอ่ะผมขอให้ชมหน่อยนะครับคลิปนี้ความยาวประมาณสองนาทีครับ
ตอนนี้นะครับผมมา มามาที่รอรถเมล์นะครับ แล้วก็เห็น ความเป็นภูมิศาสตร์ประเทศนะครับ เกี่ยวข้องกับที่นี่กับป้ายรถเมล์ของเมืองจีนนะครับ ก็คือว่า คือป้ายรถเมล์เนี่ยเขาจะบอกป้ายเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับยาวมากมีหลายสายมาก
เป็นเรื่องอะไรที่น่า
รอรถเมล์นานมากนะครับ
ตัวเล่นมาแก้เลยคุณ
ซึ่งที่มีแผนที่อยู่หนึ่งแผนตรงนี้ครับ
ตัวเลขอ่ะ
ผมรู้แล้วแหละว่าผมอยู่บริเวณนี้
มอเนี่ย
เอาพี่บอยเล่นละ ตอนเล่นละคะ
เรื่องเดียวเลยนะ
เล่นตัว
ได้เชอรี่ขึ้นมาเนี่ย
เลิศ
อ๋อ
เรียบร้อย
ไปละหนึ่ง
อุปกรณ์ให้น้องๆบนดอยได้ครบนะครับอย่างที่บอกผมขอได้แค่ห้าเครื่องเอง ผมเป้าไว้ก็อยากได้ได้ได้เยอะอะได้เยอะผมอยากจะไปเล่าเรื่องเห็นคำว่าปกเนาะปกเห็นไหมครับปก
เก่าๆนะ
ปกเนี่ยเราสามารถเลือกรูปจากปกได้เลยอ่ะ คือถ้าเกิดอาจารย์ต้องการจะต้องการซีนไหนในการใช้อ่ะ อย่างผมก็เลือกซีนนั้นเลยอย่างเช่นผมจะเอาซีนนี้ก็ได้ ผมก็ใช้บันทึกเลย เพียงแค่นี้นะครับเวลาที่มันขึ้น YouTube อ่ะ
ไอ้ ยะ น้ำตาแทบไหล
มันจะเป็นรูปที่ผมเลือกเมื่อกี้เป็นหน้าแรก ทำให้เราไม่ต้องมานั่งดีไซน์รูปรูปแบบเสียเวลาเลยก็คิดว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นไอเดียนะครับในการในการ ในการอ่าในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับผม แต่ถ้าเกิดหากมีอะไรเดี๋ยว พอดีผมผมได้ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ใน ในไอเว็บเว็บตรงนี้แล้วอะเว็บไซต์ของของงานแล้วนะครับก็ติดต่อกันได้นะครับติดต่อกับครูครูเอได้นะครับ
อ้าวมีซิป
โอเคถ้าไม่มี
มีซิปตำบลอยู่
ไม่มี
หายไปได้
วัดหน่อย
ต่อเก่าว่ะ
เคี่ยวจี
โอ้ย
ไม่ใช่หรอกเพราะว่าผมเลือกครูบาสเพราะว่า
อะไร
ครูบาสเมื่อกี้เห็นใช้ไบโลด้วยก็เลยคิดว่าครูบาส
ร่วมกันนะครับว่าในเรื่องของการทำสื่อ เพราะว่าใน ส่วนตัวผมเนี่ยก็คิดว่าถ้าได้เรื่องรายละเอียดของกรอบงานนะครับเราเราก็ยัง เรื่องของการวิเคราะห์ชุมชนหรือการวิเคราะห์เนื้อหาเนี่ยครับเราพอที่จะมีประเด็นที่จะเลือกแล้วแต่ว่าวิธีการนำเสนอที่เป็น รูปแบบเดียวกันนะครับ เป็นแพทเทิร์นเดียวกันหรือเนี่ยกรอบในการจะอบรมครูที่จะเป็นที่เราจะต้องไปขยายผลนะครับที่จะได้ได้ตัวของคอนเทนต์มาหรือคลิปวิดีโอแต่ละคลิปนะครับก็อยากจะให้ทางมหาวิทยาลัยช่วยในการ โฟกัส ว่าแนวทางจะเป็นแบบไหนรูปแบบไหนนะครับ สร้างสร้างใช้ทำประกอบเกี่ยวกับที่จะเอามาทำเป็นสื่อทำคลิปนะครับภาพนิ่งหรือวิดีโอหรือว่าเป็นข้อมูลนะครับเราจะต้องหา มากน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับก็อยากจะฝากทางมหาวิทยาลัยช่วยช่วยมีกรอบนะครับว่าเอ๊ะเราจะทำประมาณไหนยังไงเวลาเท่าไหร่เนื้อหาควรจะจุดประสงค์การเรียนรู้ควรจะขนาดไหนประมาณนี้ครับ หรืออาจจะประเด็นอาจจะมีเวลาคิดไปก็จะหลายหลายมุมมองครับของของของเพราะว่าเรื่องของการนำเสนอมันเป็นเรื่องของตัวครูที่จะว่าเออ ถนัดเรื่องเรื่องไหนก็จะไปพยายามนำเสนอเรื่องนั้นนะแต่ว่าอยากจะให้ไปกรอบไปในทิศทางเดียวกันครับฝากทางมหาลัยแค่นี้ครับฝากทางผอเองด้วยนะครับ ครับผมขอบสำหรับผมแค่นี้ครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ
มีไหมครับครูอาร์ตครูอาร์ตครูอาร์ตเอาหน่อย
ไม่
รอไปโคนโคนตัวไซโคเลย
ครับผม ก็ อ่าก่อนอื่นก็อยากจะขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์ทางฝั่ง
ใครที่